สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีเมษครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในรอบตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 จะเป็นอย่างไรผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อให้เป็นแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกับสมาชิกท่านผู้ชมที่ กำลังติดตามรับชมนะครับ จะได้มีข้อมูลแนวทางในการ ดำเนินชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมครับ การเช็คดวงชะตาก็เป็นแนวทางอีกดวงหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งครับที่จะสามารถทำให้เราจะได้อยู่ในความไม่ประมาทครับ ดวงชะตาชีวิตมีความราบรื่นดีก็จะส่งผล ให้ทุกคนมีความโชคดีในการประกอบอาชีพทำมาหากินครับ ถ้าดวงมันติดขัดก็ทำให้ติดขัดฝืดเคือง ดวงชะตาชีวิตก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับสำหรับ ท่านที่ชอบแนวการดูดวงวิเคราะห์ ผมก็จะวิเคราะห์ให้เกี่ยวกับตัว ดวงดาวที่โคจรอยู่ในแต่ละราศีครับ ที่ส่งผล ให้กับดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรครับ ท่านที่เกิดราศีเมษครับ ดวงดาวที่โคจรเคลื่อนย้าย ในช่วงเดือนสิงหาคมครับ ในแต่ละราศีครับ ราศีเมษดาวเจ้าเรือน ราศีเมษคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีสิงห์ซึ่งตามไล่ตามจากราศี ก็จะเป็นตนุกดุมพระสัจจพันธุปุตตะในเรือนของบุตตะครับ แต่มีดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์โคจรทับลัคนาเกิดท่านอยู่ นะครับ โคจรเคลื่อนย้ายมาทับลัคนาเกิด และมีดาวมฤตยูเกาะกลุ่มอยู่หลายปีแล้วครับ ดาวมฤตยูดวงนี้ครับ ฉะนั้นท่านที่เกิดราศีเมษในวันที่ผมวิเคราะห์คือ 1 สิงหาคมนะครับ 2564 จันทร์ส่องแสงสว่างให้ดวงชะตาของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองมีความรุ่งโรจน์มีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้น ในวันที่ 1 สิงหาคมครับ สุขภาพไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ดาวที่ส่งผลเบียน ในดวงชะตาของท่านคือ เรื่องของกระดุมพระครับ ดาวกระดุมพระ ดาวการเงินการทองครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่ ลัคนาสถิตในราศีเมษดาวราหูตกคุมทรัพย์ ราหูดวงนี้ถือว่าเป็นดาวดูดทรัพย์ ทำให้ สภาพคล่องเรื่องการเงินการทองในช่วงตั้งแต่ดาวราหูย้ายเข้ามาครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 เป็นต้นมา ทำให้สภาพคล่องการเงินการทองของท่านในช่วง ร่วม 1 ปีนะครับร่วมประมาณ 7-8 เดือนมาครับทำให้การเงินการทองถือว่ามีความติดขัดนะครับมีความติดขัดมีการใช้จ่ายเยอะนะครับมีการใช้จ่ายเยอะ ในรอบเดือนหลายเดือนที่ผ่านมาครับตั้งแต่ดาวราหูโคจรสถิตเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของปัตตนิเรือนปัตตนินะครับดาวคู่คนส่วนชีวิตครอบครัวชีวิตความรักครับ ช่วงนี้นะครับเข้าเดือนสิงหาคมถือว่ามีความสุขมีความแฮปปี้ดีครับหลังจากที่ ดาวศุกร์อยู่ใน โคจรอยู่ในราศีกรกฎเล็งดาวเสาร์อยู่มีปัญหาชีวิตครอบครัวพอสมควรครับชีวิตความรักไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรครับ ในที่ผ่านมาครับหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายครับโคจรเคลื่อนย้ายตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับย้ายวันที่ 20 กรกฎาคมมาในเรือนของ ราศีสิงห์ครับย้ายราศีสิงห์ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองจะมีความสุขนะครับ เพราะดาวศุกร์นี่จะโคจรเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีกัน ในวันที่ 14 ครับสิงหาคมนะครับดาวศุกร์ก็จะย้ายนะครับมาในวันที่ 14 สิงหาคมฉะนั้นเรือนของปัตตนิครับดาวเจริญปัตตนิคือดาวศุกร์นะครับช่วงนี้ถือว่ามีความสุขมีความราบรื่นมีความแฮปปี้ในชีวิต ครอบครัวในชีวิตคู่ครองในชีวิตความรักครับการทำประกอบอาชีพธุรกิจลงทุนลงหุ้นก็จะมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังมีความโชคดีมีโชคลาภบังเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับ เดือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะครับในเรือนของภพกรรมะซึ่งมีดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์ตกในเรือนราศีมังกรซึ่งเป็นดาวเกษตรอยู่ในราศีมังกรการประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงาน ถ้าท่านที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทใหญ่ๆก็จะมีความมั่นคงถาวรดีครับ มีความมั่นคงมีความถาวรดีท่านที่ประกอบอาชีพธุรกิจด้านการค้าก็อาจจะมีช่วงในเดือนสิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมก็จะปรับทิศทางดีขึ้นนะครับดีขึ้นมาทำให้ท่านมีความสุขมีความโชคดีเรื่องของการประกอบอาชีพหน้าที่การงานครับเดือนต่อไปครับเดือนราพะครับราพะตกในราศีกุมนะครับซึ่งมีดาวพฤหัสโคจรเกาะกลุ่มอยู่นะครับช่วงนี้ถือว่าท่านที่เกิดราศีเมษนะครับพฤหัสตกเรือนราพะให้คุณให้โชคให้ลาภครับมี โชคเป็นลาภลอยมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภมีคนอุปถัมภ์ความจุดยืนหรือก็คุณส่งผลในทิศทางที่ดีครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีเมษโดยรวมทั่วไปครับ มาดูทักษะท่านที่เกิดในแต่ละวันนะครับ ท่านที่เกิดในแต่ละวันตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีเมษ วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นบริวารครับอาทิตย์เป็นบริวารนะครับบริวารโคจรอยู่ในเรือนของ กรกฎแล้วครับในเรือนของพันธุบริวารหมายถึงวงศาคณาญาตินะครับ สิ่งของต่างๆตกเรือนพันธุถือว่าบริวารไม่เสียครับไม่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับในช่วงนี้ช่วงเดือนสิงหาคมครับดาวที่จะโคจรเคลื่อนย้ายมาตกเรือนของปุตตะในเข้าเป็นดาวเกษตรนะในเรือนของบุตตะนะครับในเรือนของบุตตะในช่วงวันที่ 17 สิงหาคมครับเข้าเรือนของบุตตะก็จะมีบริวารได้บุตรได้ธิดาท่านที่ไม่มีบุตรมีธิดาเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้ธิดาโคจรเข้ามาจุติมากำเนิดก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับบริวารนะครับบริวารเดินดีครับบริวารไม่เสียครับบริวารไม่เสียคือไม่เสียทรัพย์ไม่เสียข้าวไม่เสียของไม่เสียของรักครับในรอบเดือนสิงหาคมครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพแข็งแรงดีครับช่วงนี้ครับ เรี่ยวแรงพลังร่างกายก็ถือว่ามีความแข็งแรงดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชก็เดินดีครับอังคารคือเดชครับเดชตกเรือนของบุตตะพลังอำนาจส่งเสริมทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จความโชคดีครับเดชไม่เสียครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวพุธคือดาวสีครับดาวพุธคือดาวสี ในวันที่4ในวันที่5สิงหาคมดาวพุธในช่วงนี้ครับ ในช่วงนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนของราศีกรกฎครับดาวพุธจะเดินเร็วครับถ้าจะเดินเร็วถ้าเกิดว่า ถ้าเรียกตามภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเซิร์ชเป็นถึงว่าเดินเร็วครับ หรือว่าเดินเร็วกว่าปกติครับปกติดาวพุธจะอยู่ในสถิตราศีกรกฎ ราศีกรกฎ1เดือนนะครับ30วันครับแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมดาวพุธเดินเร็วกว่าปกติมาเข้าราศีสิงห์ครับเข้าราศีสิงห์ซึ่งเป็นดาวสีครับบุตรคือสีสีคือบุตรครับมีโชคลาภได้บุตรได้ธิดาหรือบุตรธิดาให้โชคให้ลาภครับท่านที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาให้โชคให้ลาภนะหลังจากวันที่5สิงหาคมเป็นต้นไปครับพอดาวพุธที่จะโคจรย้ายในเรือนของบุตรครับ วันอายุเดชสีมูละครับดาวมูละ เกณฑ์ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายหน้าที่การงานครับมีแต่ความมั่นคงครับท่านที่ ได้ รับหรือว่าในหน้าที่การงานอยู่ครับท่านที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวก็โอกาสที่จะได้บรรจุเป็นพนักงาน ถ้าหน่วยงานราชการก็จะเป็นพนักงาน ถาวรมั่นคงครับในช่วง ปี 2564 ครับแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับวันยุเดชศรีมูละ ดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายไม่มีเกณฑ์เดินทางครับยังสงบนิ่งอยู่กับที่ครับไม่ย้ายที่อยู่ที่อาศัยครับสงบนิ่งอยู่กับที่ครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานมั่นคงดีครับ ดาวการงานโคจรนะครับดาวการงานตกเรือนลาภะการงานที่ท่านได้กระทำอยู่มักจะได้โชคได้ลาภอยู่บ่อยๆครับจะมีความสำเร็จความโชคดีอยู่บ่อยๆครับไม่เหนื่อยครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีครับ ดาวราหูเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีตกกระดุมพระจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับส่วนดาวศุกร์เป็นกาลกินีครับศุกร์เป็นกาลกินีตกเรือนของบุตตะครับตกเรือนของบุตตะและหลังจากวันที่ 10 หลังจากวันที่ 14 ไปดาวศุกร์จะโคจรมาในเรือนของอริจะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับคือว่าท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ราศีเมษเป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองการประกอบอาชีพที่การงานในช่วงสิงหาคมครับการเงินการทองสภาพคล่องจะดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับโชคลาภลอยก็จะบังเกิดขึ้นนะครับนี่คือท่านที่เกิดราศี เมษวันอาทิตย์ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชม ที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารครับบริวารโคจรทับลัคนาเกิดนะครับในช่วงวันที่1 สิงหาคมครับจะได้โชคลาภลอยบังเกิดนะครับได้ข้าวได้ของนะครับซื้อข้าวของใหม่เข้าบ้านนะครับในช่วงวันที่1พอจันทร์นี่เป็นบริวารได้รับโชคลาภนะครับวันอายุสุขภาพดีครับ อังคารคือดาวอายุไม่เสียครับสุขภาพแข็งแรงดีโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนครับ วันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวพุธคือเดชเดชตกเรือนของพันธุเดชเดินนี้ครับ เดชเดินดีจะมีพลังอำนาจทำการสิ่งใดก็เดชไม่เสียก็จะส่งผลความสำเร็จความราบรื่นครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี ดาวจันทร์ดาวเสาร์เป็นดาวสีตกเรือนกัมมะครับจะได้รับการแต่งตั้ง ระดับหน้าที่การงานแข่งนั้นหน้าที่การงานแต่งตั้งระดับใหญ่โตขึ้นมาอีกครับในฐานะว่าดาวนะครับวันอายุเดชสีพอดาวสีเนี่ยส่งเสริมความสำเร็จในตำแหน่งที่การงานที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ ในรอบเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับจะได้โชคลาภลอยหลักทรัพย์หลักฐานดีครับตรงนี้ครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับ เพราะดาวมูละอีกดาวโชคลาภนะครับดาวโชคลาภลอยให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ราศีเมษครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานดีมั่นคงดีครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครับมีแต่ดีขึ้นนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีครับ ศุกร์คือดาวมนตรีดาวมนตรี ดาวมนตรีส่งผลดีครับจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนจะได้บุตรธิดาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับถ้าท่านมีบุตรธิดาอยู่แล้วครับถ้าท่านยังไม่มีธิดาก็จะได้บุตรที่ส่งเรียกว่าให้คุณนะครับให้โชคให้ลาภดีครับช่วงนี้ครับแล้วดาวและ อาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นกาลกินีครับตกเดือนของพันธุนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขัดแย้งกับวงศาคณาญาติของท่านบ้างครับในรอบเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งครับในรอบเดือนสิงหาคมครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับ อังคารเป็นบริวารบริวารตกในเรือนของนะครับปุตตะครับบริวารได้บุตรได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของได้บุตรได้ธิดาถ้าท่านที่ไม่มีบุตรธิดาจะก็โอกาสที่จะได้บุตรธิดามาจุติมากำเนิดก็เป็นไปได้มากที่สุดนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับ วันอายุครับสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับเสาคือเดชตกเรือนกัมมะเป็นดาวเกษตรในราศีมังกรตกเรือนกัมมะได้รับแต่งตั้งตำแหน่งที่การงานดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับวันอายุเดชสีวิวานนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีพฤหัสคือดาวสีจะมีโชคลาภลอยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับว่าดาวสีตกเดือนลาภะในโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านที่เกิดใน วันอังคารราศีเมษครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูระครับราหูคือดาวมูระไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไกลครับยังสงบนิ่งอยู่กับที่ครับช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูระอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับช่วงนี้ครับหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะครับอุตสาหะมามนตวานอายุเดชสีมูระอุตสาหะมนตรี ดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีตกเรือนพันธุถือว่ามีญาติพี่น้องอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับ กาลิกินีครับจันทร์เป็นกาลีทับลัคนาเกิดในวันที่ 1 วันที่ 2 สิงหาคมครับเมื่อดาวกาลีโคจรทับลัคนาเกิดอาจจะมีการ ขัดโชคขัดลาภบ้างเล็กๆน้อยๆครับถือว่าไม่มากครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารราศีเมษครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับราศีเมษพุธกลางวันพุธเป็นบริวารครับพุธเป็นบริวารบริวารตกในเรือนของพันธุครับบริวารตกวงศาคณาญาติญาติพี่น้องดีครับ บริวารแล้วก็พุธจะโคจรเคลื่อนย้ายจากราศีกรกฎมาในราศีสิงห์ในวันที่ 5 สิงหาคมนะครับดาวบริวารฉะนั้นช่วงนี้ครับบริวารเดินดีครับจะได้บุตรธิดาเป็นบริวารหรือเกณฑ์ที่จะได้บุตรธิดามาจุติมากำเนิดเป็นไปได้มากที่สุดครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับ วันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชตกเรือนลาภะ เดชจรตกเรือนลาภะทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จความโชคดีการเงินการทองดีครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับบริวารอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีนะครับราหูคือดาวสีตกกลุ่มทรัพย์โชคลาภลอยการเงินการทองสภาพคล่องดีครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับบริวารอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับศุกร์คือดาวมูละเกณฑ์ในวันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 14 สิงหาคมไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับแต่ว่าในหลังจากวันที่ 14 จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม เกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเดินทางเป็นไปได้มากที่สุดนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานมั่นคงดีครับในช่วงนี้ครับดาวอุตสาหะเดินดี ดาวอุตสาหะไม่เสียไม่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานที่ยังมั่นคงดีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีครับดาวจันทร์คือดาวมนตรีณวันที่ผมวิเคราะห์คือวันที่1สิงหาคมจะมีผู้ประทับคำจุนช่วยเหลือให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับ มนตรีกาลกินีจันทร์เป็นอังคารเป็นกาลกินีครับตกเรือนของบุตรในช่วงนี้ดาวบุตรเป็นกาลกินีบุตรจะทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับหรือว่าบั่นทอนสภาพในช่วงเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับ เสาร์เป็นบริวารตกเรือนของกัมมะครับบริวารตกเรือนของกัมมะถือว่าเสาเดินดีครับบริวารไม่เสียครับ บริวารไม่เสียแต่เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของบริวารนะครับในช่วงนี้ครับเพราะว่าการประกอบอาชีพอะไรก็ตามครับลูกน้องบริวารก็ถือว่าสภาพคล่องของ การหาบริวารเข้ามาช่วยเหลือหน้าที่การงานช่วงนี้ถือว่าเหนื่อยครับเหนื่อยท่านนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับบริวารอายุสุขภาพดีครับแข็งแรงดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับราหูคือดาวเดชเดชตกขุมทรัพย์ครับการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าเดินดีครับช่วงนี้ครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีสุขคือสีตกเรือนของบุตรจะมีบุตรธิดาให้คุณให้โชคลาภหรือว่าจะได้บุตรธิดาที่ให้คุณให้โชคลาภมาจุติมากำเนิดครับท่านที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วครับบุตรธิดาจะให้คุณให้โชคลาภจะส่งเสริม เลี้ยงดูพ่อแม่ครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับวันอายุเดชสี มูละครับดาวมูละอาทิตย์คือดาวมูละตกเรือนของพันธุเกณฑ์มูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไกลครับช่วงนี้ครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับช่วงนี้ครับหน้าที่การงานเดินดีครับอุตสาหมนตรี อังคารเป็นดาวมนตรีครับเป็นดาวมนตรีจะมีบุตรธิดามาอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลหรือบุตรธิดาจะเป็นบุตรที่ให้คุณให้โชคลาภมาจุติมากำเนิดครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุเดชศรีมุลสหมนตรีกาลกินี พุธเป็นกาลกินีในเรือนของ บุตรในเรือนของพันธุครับหลังจากวันที่5ไปครับพุธนี้จะโคจรย้ายมาในเรือนของปุตตะครับบุตรเป็นกาลีจะได้บุตรธิดา บุตรธิดาจะทำให้เดือดร้อนนะครับต้องระวังครับกระทบกระทั่งเรื่องคำพูดคำจานะครับในช่วงเดือน สิงหาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารดาวบริวารตกเรือนลาภะครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภได้ข้าวได้ของจากบริวารนะครับหรือเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภลอยเกี่ยวกับหลักทรัพย์หลักฐานที่เป็นข้าวเป็นของเป็นเครื่องตัวเลขต่างๆครับในของบริวารของท่านนะครับถือว่าเกณฑ์ได้โชคลาภครับวานอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวานอายุเดชส่วนดาวเดชครับ ศุกร์คือเดชนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่14ทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จความโชคดีครับ วานอายุเดชสีส่วนดาวสีอาทิตย์คือสีครับสีส่งเสริมความสำเร็จ วงศาคณาญาติถือว่าเป็นดาวสีวงศาคณาญาติถือว่าในช่วงนี้ถือว่ามีความ ดีครับ มีความดีคือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับวงศาคณาญาติครับไม่มีการขัดแย้งนะครับ วันอายุเดชสีมูละครับดาวมูละในวันที่ผมวิเคราะห์วันที่1นะครับสิงหาคม ครับเกณฑ์โชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับได้ข้าวได้ของซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านใหม่ครับได้หลักทรัพย์หลักฐานครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงนี้ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครับหน้าที่การงานครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีครับพุธเป็นดาวมนตรีครับพุธเป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีวงศาคณาญาติอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวเสาร์ครับเสาร์เป็นกาลีเป็นดาวเกษตรราศีมังกรครับถ้าเสาร์ไม่เป็นดาวเกษตรครับก็จะส่งผลให้ท่านในช่วงปี 2564 เกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานครับแต่ว่าในช่วงนี้ถือว่าดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรถือว่ายังส่งผลดีครับดาวอื่นไม่เสียครับทำให้ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ถือว่ายังมีความมั่นคงนะครับในตำแหน่งที่การงานในที่การงานที่ท่านได้กระทำอยู่ครับโดยทั่วไปแล้วช่วงนี้ครับถือว่าเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายกับหน้าที่การงานแต่ การประกอบอาชีพการงานนะครับก็ทำให้ท่านมีความสุขมีความโชคดีครับถือว่ายังดีครับนะเพราะจะไม่ ถ้าท่านเป็นลูกจ้างชั่วคราวอาจจะมีปัญหาเรื่องกับเปลี่ยนหน้าที่การงานถ้าอยู่ในตำแหน่งของบริษัทหรือเอกชนรัฐวิสาหกิจรัฐบาลก็จะมีการขยับขยายหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับวันราหูครับพุธกลางคืนเป็นบริวารครับบริวารตกขุมทรัพย์ครับตกเรือนกระดุมพระบริวารนะครับถือว่าดาวบริวารเดินดีครับบริวารเดินดีบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภการเงินการทองดีนะครับตรงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับ พุธอาทิตย์คือเดชเดชตกเรือนของพันธุเดชเดินดีครับเดชไม่เสียทำการสิ่งใดก็จะมีความโชคดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับ ในวันที่ผมมีเคราะห์นะครับ ในวันที่1สิงหาคมครับจันทร์คือดาวสีส่งความสำเร็จให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับวันอายุเดชสีมูละดาวอังคารเป็นดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไกลครับตรงนี้ครับถือว่ายังสงบนิ่งอยู่กับที่ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงาน มั่นคงดีครับหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานมั่นคงดีครับมีปัญหาครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีครับดาวมนตรีเสาร์คือดาวมนตรี ดาวมนตรีตกเรือนของกรรมะจะมีผู้โอธรรมคำจุนในตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับจุลเหลือเกื้อกูลหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ครับทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จความโชคดีในหน้าที่การงานครับ ส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลกินีตกเรือนของราภะครับบริวารดาวเรือนราภะเรียกว่าจะมีผู้ขัดโชคขัดลาภมีผู้คิดต้มโกงทรยศหักหลังต้องระวังนะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะครับแจงกาลกินีทำให้ท่านมีความขัดแย้งหรือขัดโชคขัดลาภหรือจะทำให้ท่านมีความเดือดร้อนภายหลังนะครับจะมีคนผู้คิดร้ายคิดไม่ดีกับท่านนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับ ศุกร์เป็นบริวารครับบริวารในช่วงวันที่1ถึงวันที่17ถึงวันที่14สิงหาคมครับบริวารตกเรือนของปุตตะครับบริวารคือบุตรจะมาจุติมากำเนิดครับมาให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับบริวารอายุนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุเดินดีครับดาวอายุไม่เสียครับสุขภาพแข็งแรงดีครับวันบริวารอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับในวันที่ผมวิเคราะห์ครับดาวเดชโคจรทับลัคนาเกิดจะทำการสิ่งใดก็จะมีความสำเร็จความโชคดีครับบริวารนะครับบริวารอายุเดช บริวารอายุเดชสีครับดาวอังคารคือดาวสีตกเรือนบุตตะนะครับตกเรือนบุตตะบุตรเป็นสีบุตรให้คุณให้โชคให้ลาภมาทำความจนช่วยเหลือสงเคราะห์ดีครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชสี มูละครับ พุธเป็นดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางนะครับเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับ วิวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับ หน้าที่การงานดีครับมั่นคงดีครับหน้าที่การงานจะมีผู้ประทำความช่วยเหลือหน้าที่การงานดีครับ ส่วนดาว วานอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีครับดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีตกเรือนลาภะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีครับราหูเป็นดาวกาลกินีตกขุมทรัพย์ครับช่วงนี้ครับ สภาพคล่องเรื่องการเงินการทองได้มามากใช้มากได้มากจ่ายมากครับช่วงนี้ครับถือว่าเป็นดาวราหูโคจรเป็นกาลกินีตกขุมทรัพย์ราหูดูดทรัพย์ครับเก็บรักษาสมบัติทรัพย์ข้าวของเงินทองไม่อยู่ครับมีแต่การจำหน่ายออกไปครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีเมษทั้ง 8 วันครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันเสาร์พฤหัสราหูศุกร์และวัน ดาวเกตครับวันเกตครับนี่คือท่านที่เกิดในทั้ง 8 วันครับที่ผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนเมษายนนะครับเดือนในรอบเดือนสิงหาคมสำหรับที่เกิดราศีเมษครับจะได้มี ความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตในช่วงนี้ครับสภาวะโรคระบาดโควิด -19 ยังระบาดอยู่นะครับสมาชิกท่านผู้ชม ที่มีความอยู่ในตั้งอยู่ในความไม่ประมาทมีความคิดตึกตองรอบคอบจะมีความปลอดภัยที่สุดนะครับส่วนเลขเด่นตามดวงครับเลขมงคลให้คุณให้โชคให้ลาภครับในช่วงวันที่1สิงหาคม 2560 ครับ เลขในเรือนของราพะครับโชคลาภคือดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเกณฑ์ได้รับโชครับลาภครับ ดาวพฤหัสบดีซึ่งมีดาวอีก 2-3 ดวงครับดาวอังคารดาวศุกร์ดาว เกตครับเล็งกันอยู่ครับฉะนั้นเรือนลาภะโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นและมีดาวจันทร์เกี่ยวเนื่องครับ ถ้าเป็นตัวเลขก็จะเป็นเลข 2552 8558 นะครับ 3663 3993 ครับหรือจะยิงตัวนี้ครับ2 9 5 9 9 5 5 3 3 5 5 6 6 5 อยู่ในกลุ่มนี้ครับจะเป็นเลขเด่นตามดวงครับถ้าเป็นเลข3 3 3ตัวก็จะเป็น369ครับจะเป็น359ครับนี่เป็น659ครับอยู่ในกลุ่มนี้ครับนี่คือเลขเด่นตามดวงครับที่ผมวิเคราะห์ตามตัวเลขดวงดาวที่มันลอยโดดเด่นอยู่ในราศีที่ส่งผล ให้ความ แสงสว่างกับดวงชะตาเพียงท่านในรอบเดือนสิงหาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิก มาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ดวงให้กับสมาชิก ดูเป็นแนวทางในการดำเนินการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพธุรกิจทำธุรกิจหน้าที่การงานในรอบเดือนสิงหาคมจะราบรื่นดีความสุขความเจริญมีโชคลาภหรือไม่ผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกที่เกิดราศีเมษในแต่ละวันเกิดเป็นที่ เข้าใจกันนะครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางความรู้ครับก็ขอให้สมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบการวิเคราะห์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในราศีต่อไปคลิปต่อไปครับขอสมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับช่วงนี้ควรระมัดระวังรักษาสุขภาพตนเองให้ดีครับ ให้ปลอดภัยจากปราศจากโรคร้ายที่ยังระบาดอยู่ครับทุกท่านถ้ามีความไม่ประมาทความหายนะก็จะไม่เกิดนะครับทุกคนให้ควรรักชีวิตของตนเองนะครับ ถ้าคนเรามีสุขภาพแข็งแรงดีก็จะมีแต่ความสุขนะครับประกอบอาชีพการงานสิ่งใดก็จะมีความราบรื่นความสำเร็จความโชคดีความสมหวัง นะครับขอให้สมาชิกทุกท่านมีความสุขมีความโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ